สวัสดีจ้า มาพี่น้อง
โอ้ย อุ้ยทำไมออร่าจังเลยหน้าวันเนี้ย
ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยมันเลยแต่งหน้าให้เนี่ย
อ๋อเหรอ เออลืมเอามาร์กไปใช้เห็นไหมใช้แล้วก็หน้าเด้ง
มาพี่น้อง อุดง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 อย่างไร
ฮ้อน
มันสุกแล้วแม่ปล่อยเลย
ก็ใช่อยู่ วันนี้เรามากิน มาม่าเกาหลีนะคะ
ไฟใหม่เลยโอ้ยจะฮีนะเห็นบอ
มันฮ้อน พี่น้องเออก็เปิดอยู่มันร้อนไงควันมันร้อนพ่อเออนั่น
เปิดเลย มันบ่สุกน้ำบ่ถือกันเอาคือแบบ
ถืออยู่สืบอยู่
จะไม่ใส่น้ำหน่อย
มามากน้ำลาย
อันนี้รสนี้พอดีนะเผ็ดมากเป็นรสก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่ไหม
ขอบคุณมาม่าจาก
พี่เปาหรือเปล่า
พี่เป่าไม่ใช่มาม่าสิบะหมี่
น่ากิน
มันนี่มันพระเอกฮ่องกงเลย
อืม อันนี้ จากพี่เปานะคะ
ปรุงเลยแม่
อัน นี้ชาบูน้ำดำสไตล์เกาหลีไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
วันนั้นกินไงมันเผ็ด
อันนั้นอะไรวะไอ้
ทุกคน
อันแบบพริกยังอันพริกโคตรเผ็ดยังไว้นั่น
อันนั้นแบบว่าอะไรนะ ต้มน้ำพริกผง พริกป่น
เอาพริกป่นห้อยพี่น้อง
เออ
คิ้วเท่ากันไหมพี่น้องคิ้วเท่ากันบ่เนี่ย
ข้าวมันปาก วันนี้คุณพ่อเป็นแบบ ไม่เป็นไรวันนี้คุณพ่อเป็นแบบดาราเกาหลีนะคะถ่ายงาน
ดาราเกาหลี
วันนี้ก็ ใสๆเบาๆเอออันนี้คืออะไรไม่เคยกิน
ทอดมาให้ต่างให้ ปรุงแล้วบ่เนี่ย
ปรุงแล้ว
มันจะเป็น จากญี่ปุ่นนะเนี่ย
อ่ะ
มันจะเป็นไข่ปลาผสมเนื้อปลาแซลมอน
อืม อร่อย
นี่
บอสเขาดูแลพนักงานดีมากนะคะทุกคนค่ะ
มันอันนี้พี่เปาก็ส่งมาให้นะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้อร่อยมากพี่เปาอันนี้แซ่บนี่แม่
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
บอกเราส่งมาให้เนี่ยกรุบกรุบดีนั่นนะ
อืม ไข่ปลา
ผสมไข่กุ้ง
แซลมอนผสมไข่กุ้ง
โอ้ยเหมือนกับปุ๊กแล้วบอกค่ะ
เมื่อแล้ว
อร่อยมากมาก
เหลือโปนึงไม่ใช่ล่ะ
เหลือปุกหนึ่งในตู้เย็น
เอาไปกินน้ำหมากินน้ำหมาแซ่บๆเพราะมันบ้านในนัวๆดีแม่
อืม
กรุบกรุบ
จาก FC ที่แบบว่า ถามเยอะๆนะคะว่าแม่ปอทำไมไม่ค่อยลงคลิปเลยช่วงนี้ แม่
โอ้แต่คุยบางกันยังบ่ได้ลงอยู่
ขนาดแม่ปอบ่ได้ลง ผู้ใหญ่บ้านกับบ่ได้ลงพี่น้องเพราะว่าบ่มีเวลาถ่ายคลิปเลย
นี่แหละ พรุ่งนี้ก็จะว่างแต่ว่าก็จะว่างแบบไม่ว่าง
อืมใช่
พอหลังจากวันนี้มาพรุ่งนี้ก็ไปฉีดวัคซีนเสร็จแล้วก็
อืม
มาเคลียร์อันเรื่องโชว์เรื่องอีกในบัดนี้มันจะวันเสาร์ได้บัดนี้22ไปได้พอปีดีบัดนี้โอ้
ใช่ เจ้าภาพเปลี่ยนแม่น
ย พี่น้อง
เมื่อคืนก็ไลฟ์สดเนาะสองมือพี่น้องเราอยู่เมื่อย
อีเหลีย
รีบกลับแล้วกลับตื่นเช้า ก็จะบ่ห่อนบ่
อืม พอดี
อืม อืมไข่ปลาก่อนต้องไข่กุ้งเหรอ
ก็
ผสมปลาครับ
ไข่กุ้งเหรออืม ดองจากญี่ปุ่นเลยพี่น้องลายญี่ปุ่นล้วน
จากไลฟ์สดรอบที่แล้วเป็นไงบ้าง เลยเป็นตลก
ๆก็ตลกดีนะพี่น้อง ก็ท้าทายดี
ครับ บอลถ่ายท่ายดอก
การแต่งเป็นผู้หญิงที่เหลือเท่ากันอีก
นะ ยาต่อตอนนี้ก็เปลี่ยนหน้านะบอท่านพี่น้องต้องรีบแต่งหน้าให้เหมือนเดิมพี่น้อง
อืม ใช่ พี่บีหลบหน้าให้
อืม วันนั้นพ่อบีก็มาช่วยนะครับเพราะว่า แม่ปอก็แต่งให้คุณแม่นะครับเพราะว่ามันจะไม่ทัน แต่ว่ามาพี่น้อง มาแล้วเห็นตลก
หมดแรงกับนี่ตลกแบงบอกเฮา
เบอร์แรกกับมีต้องรอติดตาม
มุกได้อีกโอ้
มุกได้อีก พี่น้องคือจะบ่ออกแล้ว
ไลฟ์สดไม่กลัวนะกลัวแต่ว่ามันนึกไม่ออกนะ
อืม
มาเลยวันละ10 งานก็มาเลย
ไม่กลัวบอล
อืมกลัว กลัวแต่กินงานไม่ออก
อืม
พรุ่งนี้ฉีดวัคซีนเข็มแรก ทาคลิปอยู่
เราฉีดของอะไรพ่อ
ซิโนฟาร์ม
ซีโนฟาร์มนะคะ
อืม
เพราะว่า มันก็เริ่มสถานการณ์คลี่คลายอยู่แต่ว่าเราก็ไม่ชะล่าใจ
อืม
เราก็ฉีดวัคซีนนะคะเพราะว่าอาจจะได้ไปแจมกับวงนั้นวงนี้เนาะเราก็ต้องได้ป้องกันไว้ก่อน
แม่ ใช่
เพราะว่ากลับมาก็นาริตะอยู่บ้านนะคะก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เมื่อนั้นเราอุตส่าห์นั่งกินเพชรว่าซั่น บ่ฮู้ว่ามีหลายรส
บ่เลือกเนาะ เอาขอยเป็นคนอยู่จังบ่
เจ้า
เมื่อนั้นกับบ้านบวมไม่เป็นหยังก็คิดว่าหยิบไปแหงสีหน้าก็บ่คิดว่ามันสิเป็นปานนั้น
เออ ไม่ได้ดูใช่ไหม อืม
เพราะได้กินมาก็ไม่เคยได้กินเผ็ดขนาดนั้นเลย
เผ็ดอีหลี ซ้ำต้มบักพริกป่น ช่วงนี้กับผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคุณแม่แพรวพราวหรือว่าทุกคนในวงก็อาจจะบ่ค่อยมีเวลาเลยพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปจังซี้
เมื่อคืนนี้ก็ลงคลิปหนึงอยู่
อืม มื้อวานก็ลง
กั้นใจลงอย่างบ่มีคลิปลง
เออ ลางเทื่อพี่น้องมันมีเวลานิดหน่อยแต่ว่าหัวเราบ่ไปเนาะว่าสิเว้าถ่ายคลิปอิหยังจั่งซี้เมื่อย
ใช่ ใครเข้ามาน่ะ
ไม่รู้ อันนี้ก็ได้ถ่ายตอนกินข้าวพี่น้องเพราะว่าแต่งหน้าเขาก็แล้ว แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็จะไปถ่ายงานต่อทำงานนะคะ
ใช่ถ่ายหลังบ้าน4 โมงแรงก็มาถ่ายกรมบางบัวทองต่อ
แล้วตอนเย็นก็มี
สรุปแม่เขียวชุบให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ พี่น้อง ทุกคนอาจจะแบบว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโด่งดัง กินจั่งใดอยู่จั่งใดพี่น้องกินง่ายบ่เพิ่นเลือกกินหลายบ่เนี่ยง่ายๆโจ๊กหนึ่ง
<coughs> ลงมาม่า
สองมาม่า แค่นี้พี่น้อง
บะหมี่ดีกว่า มาม่าไม่ได้เข้าสปอนเซอร์
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก
บะหมี่สำเร็จรูป
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ
<laughs> บ่ตัดดอก บะหมี่
บะหมี่เนาะ
เราจะใช้คำว่ามาม่าเมื่อนอกโดยเขาต้องจ้างเราก่อนนะ <laughs> ดาราช่องดาราไงเป็นห่วงช่องแม่เพราะแม่ก็มีคนมาขอถ่ายรูปใช่ไหม
เออมีคนขอถ่ายรูปแบบเป็นงงๆพี่น้องไปนั่นไปนี่แบบอุ๊ยจำได้ช่างแต่งหน้าผู้ใหญ่บ้านช่างแต่งหน้าแพรวพราวหรือเปล่าคะ
ครับ อืม
หนูได้ดูอยู่ค่ะ
มันดูอยู่
ก็เลยเกิดเป็นการตกใจ เพราะว่าบางที่ FC มาทานกันแบบเหมือนตื่นตระหนกตกใจแบบได้เจอเกินไปเฮาก็บ่ฮู้เราเป็นคนปกติธรรมดาเดี๋ยวเราก็เลยบ่ค่อยชิน
ต่อไปนี้ก็แบบไปไหนคนก็จะจับตามอง โพสอะไรคนก็จะจับตามองนะบัด
อุ๊ยทุกอย่างตอนนี้นะ
โพสอะไรขึ้นอุ้ยเกิดอะไรขึ้นสินะแล้วเราเป็นคนสาธารณะเนี่ยพี่น้องนั่นแหละ
อืม แต่บางทีเหมือนเราโพสต์แบบชีวิตปกติของเราเนาะแต่ทุกคนอาจจะมาโยงวงอย่างนี้นะบางทีก็
อืม อืม ก็นั่นแหละ
ต้องดูแลดีๆนะครับช่วงนี้
อืม เรื่องของตัวนี้น่าจะได้เอาออกไปส่วนหนึ่งเพราะว่า
อืมอืม
เขากันโยงกันก่อนไหมเพราะอยู่ในซูมแอร์ซูเมอร์มาละ
ใช่ เหมือนแบบผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแม่อย่าโพสต์นะแม่อย่าโพสต์เรื่อง ที่ผู้ใหญ่บ้านน่ะ โกงเงินค่าตัวไว้จังซี้นะเพิ่นก็ เลยโอเคค่ะไม่โพสต์ก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้
มันเสียหายเนาะ
แต่มันเสียหาย ไม่ได้โกง
ก็มี แต่ก็มีนะบางอย่างที่ไม่ปอโพสแล้วแบบว่า ส่งไปหาแม่ลบออกให้หน่อยไงสี่สมัยตะกี้นะ
มีตะกี้มีพี่น้องเออเพราะว่า
ใหม่ๆนะเนาะ
เราก็คิดว่า
นายยังไม่ชินครับ
แม่น
ยังไม่ได้ปรับเข้ากับตรงนี้เนาะ
ใช่
คือมือนี่คนก็ติดตามไลฟ์แล้วเนาะเอาไปละ
ใช่ แล้วอย่าง
โพสยังเขาก็ถึงเราเป็นเหมือนเราเป็นสื่อชนิดหนึ่งเลยถ้าเราพูดเลย
ใช่
นั่นแหละ
แล้วอีกอย่างคือไม่ใช่ว่ามันส่งผลกระทบต่อเราอย่างเดียวก็คือส่งผลกระทบต่อวงแล้วก็หัวหน้าเราด้วยจั่งซี้นะพี่น้องเพราะเราเป็นบุคลากรคนทำงานอยู่ในนี้ก็เลยต้องตอนนี้ต่อไปก็เลยระวังเป็นพิเศษให้นะครับ
ไม่หรอก แต่ก่อนเราโพสคนก็เห็นไม่เยอะทุกวันนี้โพสลงไปที่เราโพสอะไรลงไปมันจะสื่อถึงตัวเราหมดทุกอย่างนะ
เยอะแต่อาทิตย์ที่แล้วได้ยินพ่อบ่นอยู่นะ
ว่าอะไร
บอกว่า Facebook แกง
ไอ้บูแกงปิดกั้นการมองเห็น
ปิดกั้นการมองเห็น อืม
ถ้าจะปิดกั้นเฮ็ดหยังเดี๋ยวเบิ้งเขาสั่งว่าสั่นไม่ได้คนไทยเล่นอันดับหนึ่งของโลกเฟซบุ๊ก
อืม มีกลุ่มหนึ่งเรื่องรถทาที่ว่าเขาขายของอะนะ
อืม
ทำไมตอนแรกโทษแอดมิน
อืม
ว่า ทำไมหนูโพสต์ขายของแล้วแบบไม่อนุมัตินู่นนี่นั่นให้โพสต์ขายเลยทำไมใจร้ายจังเลยนู่นนี่นั่น
อืม
แอดมินก็เลยมาตอบ ถ้าจะขายพวกอาหารสัตว์อาหารสดอะไรอย่างเงี้ย ให้แบบว่าถ่ายมุมเอียงอย่าถ่ายตรงๆนะครับเพราะว่า Facebook ก็ตรวจเองไม่ใช่แอดมินตรวจเพราะว่ามันเป็นการทารุณสัตว์ <chuckles> แล้วขายปลาเนี่ยเขาขายจังไดเอา
อืม
ตัวแต่หัวนอนลงเสีย Facebook ก็ได้
ตอนแรก ตอนแรกก็นึกว่าเฟซบุ๊กปิดกั้นแต่แทมูเขาสั่งเขาเลยบอกกดไลค์ <laughs> ประเด็นจริงคือ
เออ โอ้ อ๋ออันนี้คือประเด็นจริง
ผู้ใหญ่ไม่ได้มา Facebook ปิดกั้นแต่แถมมูเขาสั่งเขาบอกกดไลค์ <laughs> เขาเห็นอยู่แต่เขาบอกกด
ไปโทษตะอันเฟซบุ๊ก
ไปเดินเฟซบุ๊กดิโอ้ย
ที่ไหนได้เขาสร้าง
แล้วเมื่อไหร่เขารู้เรื่องดิ
อืม น่าหอนดาดปากครับ
อร่อยกินกับกุ้งอันนี้กินกับไข่ปลานี่
ไข่กุ้งแซลมอนผสมไข่กุ้ง
แซ่บๆดี เมื่อคืนเนี่ยกินไปเดียวเกือบเครื่องกว่า
โอเคค่ะพี่น้อง อิ่มแหละ นี่ละซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแวะกินอะไรดีนะ
ในช่วงที่
แถวโรงพยาบาล
มี
เยอะแยะ
เวลาเร่งรีบพี่น้องซ้ำนี่แหละกินบ่ได้พากันกินยาก อย่างนั้นเก็บ
อัน <coughs>
อันยังพอ จะปิดคลิป
อันก็ได้
เออนั่น เออปิดเลย
มันก็สะดวกดีเนาะอันนี้เนาะ
เออไม่ต้องแบบต้มน้ำไม่ต้องอะไรนะ
เริ่ม เออ นั่นคือว่าบ่ได้ล่างพร้อมทิมโลดนั่นสิมี
ใช่ ใช่
35 บาทมันก็พอซื้ออยู่ได้แม่
ผู้ใดขี้คร้านล้างถ้วยห้ามนี่ซื้ออันนี้กินโลดนะ
แล้วก็ล้างใช้ต่อได้เยอะ
ขนาดล้างถ้วยเขายังบ่ล้างเขาบ่ล้างใส่ต่อดอก
มาอย่างเราถ้าเกิดแบบ ผู้ถาบ้านเฮานี่คันนี้เนี่ยเขากินได้นี่เอาไว้แต่ใส่อัน
แล้ว แม่นเก็บ ใส่แบบพริกผงใส่อันนั้นเก็บไว้
นั่นนี่นู่นเออ นี่ มันมาติดแต่ว่าส่วนมากเขาก็ให้ทิ้งเลยเพราะเขาไม่เขาเป็นของรีไซเคิลให้หมด
ใช่
รีไซเคิลได้นี่
อ๋อ ใช่ไหม
โอเคพี่น้อง
โอเคนะคะเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะได้ทำงานต่อนะ ก็มีอะไรอัปเดตนะคะหรือว่าบรรยากาศการทำงานถ้ามีเวลาว่างก็จะถ่ายให้ดูนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมากินข้าวก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะคะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงทองฟินแลนด์ตลอดไปนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย